มันยังไงยังไง จริงๆแล้วคุณหน้าป้าแมวมาก นึกว่าเคยมาตรวจบ้านแล้ว อันนี้เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกที่มา
เออ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ว่ามาไปเรียนนานแล้วนี่ครับ
โอนนานแล้วค่ะคือว่า
ตั้งแต่ปีอะไร
เอ่อปี ก่อนเกษียณประมาณ สามปีถ้าเจอท่านอาจารย์นี่ตอนปีห้าศูนย์นะคะ
เกินห้าปีแล้ว ห้าศูนย์
โอ
ใช่
้
ถึงวันนี้ก็คือ
แต่ว่าตอนนั้นยัง ก็สิบกว่าปีแล้วสิบ
สิบห้าปี
นี่หกห้าแล้ว
ห้าปี เพราะว่าช่วงนั้นยังยังรับราชการอยู่ก็มาได้แค่
อืม
วันเสาร์อาทิตย์แต่เริ่มแรกทีเดียวก็คือดูรายการของ
อ่า
เอส ที วี ค่ะ เขาว่ามาเชิญไปดูอัญมณีรับพลัง
อืม
อืม
เพราะมีความเชื่อมั่นใน เอส ที วี ที วี จะเอาสิ่งดีๆมาให้กับพวกเราไงแม่ก็เลยตามไปดู ไม่รู้จักอ่ะว่าโรงแรมเอมเมอเรลนี่อยู่ตรงไหน
ก็ไป
อ่า
ไป
แต่ก็ไป
แต่ว่าก็ทำทำเก่งนิดหน่อยแท็กซี่ช่วยไปตรงนี้นะซอยกิ่งแก้วตรงนี้ตรงนี้เออไป
แท็กซี่
อ่าอ่าอ่า
แท็กซี่นะแล้วหนูก็ไม่ได้รู้ทางหรอก
ไม่เราไปจากนี่ยังไง
ไปไปเครื่อง
ไปจากนี้ไปรถทัวร์
ไปรถทัวร์
อันนี้จังหวัดอะไรนี่
จังหวัดระนองค่ะ ไปแบบไม่รู้อะไรอ่ะ
ไปรถทัวร์ก่อน
แต่คิดว่าสวยอยากรู้เป็นไงแต่ตอนไม่รู้นะว่าเป็นของท่านอาจารย์มา
อ่า ครับ
ก็ไปเสร็จปั๊บไปแต่เช้าอ่ะก็ไม่เจอใครสิฮะไปโรงแรมมาเล่นไปเนี่ยไม่มีใครก็ไปอยู่คนเดียวไปรับพลังตามที่รายการบอก
อืม เนิบ อ๋ อ
ไปครั้งแรกไม่เจอใคร
ที่ที่อมรรัตน์นี่ตอนนั้นมันมีการ
โอ้กิ่งแก้วซอยกิ่งแก้ว
วางหินอัญมณีรูปลักษณ์ต่างๆให้รับพลังกันท่านอาจารย์นำไปช่วย
อ่า อ่า ค่ะแล้วก็ แล้วก็ไปอีกไปครั้งที่สองก็ไปรับพลังอีกก็ยังไม่เจอใครอีกไปครั้งที่สามนี่เราเริ่มรู้แล้วนะว่าไปยังไงได้
ครับ อืม อืม ครับ
ใช่ไหมก็ไปต่อรถแท็กซี่ตรงนั้นตรงนี้นี่อะไรก็คือไม่ต้องตียาวที่ตัวตียาวจากนั้นไปมันก็เป็นพันนะค่ารถน่ะ
ครับครับครับ อ่าแล้วเริ่มไปเล่นไปเริ่มเรียนแบบจริงๆจังๆที่โรงเรียนเมื่อไหร่
แท็กซี่ หลังจากไปครั้งที่สองนี่เสร็จปั๊บ ก็ไปเห็นก็แต่งชุดดำก็เลยบอกว่านี่คืออะไรอ่ะเขาก็บอกว่าอ๋อ
อ๋อ
ถึงได้ถึงบางอ้อแล้วเขาบอกว่าไปไปดูบ้านสามสามสามตรงไหนเขาก็เลยบอกไปอย่างงี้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 ไปบ้านสามสาม
อ๋อไปดูบ้านสามสามอีก
รุ่น
ก่อนนะ
เออ
แรกๆเลยเก่ามาก
ค่ะ แต่แล้วก็ไปก็บอกไปก็บอกรับรับรับพระกตะเป็นลูกศิษย์อาจารย์ได้เลยพระกตะคืออะไรก็ยังไม่
อ่า
อืม
เข้าใจอ่ะเราบอกว่า
อ่ามัน
ไปครั้งแรกก็ได้โชคดีนะได้อังเปาท่านอาจารย์
ครับ
โอ้ย
<laughs> ก็เรียกโชคดีจริง
โชคดีจริงคือคืออธิษฐานว่าอาจารย์คะถ้าหนูมีวาสนาว่าหนูยังไม่เกษียณที ขอให้หนูได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์นะ
ๆอื ม
แล้วก็
แล้วตอนนั้นไปคนเดียวหรือไปกับใคร
ไปคนเดียวอ่ะไปคนเดียวโดดเดเลย
ที่ผู้ชายไม่ได้ไปด้วย
ไม่ได้ไปอ่ะ
ลูกไม่ได้ไปด้วย
ไม่ได้ไป
แล้วไม่มีเพื่อนไป
ไม่มีเพื่อนไปไปคนเดียวอ่ะ
อ๋อใช้เดียวเลย
ใจเด็ดมาก
สายเดียวตลอดเลย
ใช้เดียวใช้เดียว
แล้วก็ถามอาจารย์อาจารย์หนูอ่ะไม่เคยถูกลอตเตอรี่
อ่า
อ่า
ถ้าวิชาของอาจารย์เป็นสิ่งที่หนูเชื่อมั่นอยู่นะจริงก็ ถูกลอตเตอรี่ครั้งแรกในชีวิตเมื่อตอนอธิษฐาน
รางวัลที่ รางวัลที่หนึ่งเลยป่ะ
ไม่ต้องไว้ ไม่ครับแค่วันที่สองตัวสามตัวนี่ก็ชื่นใจแล้วค่ะ เพราะเป็นคนไม่เคยถูกลอตเตอรี่
อ๋อ
อ่า
ชีวิตนี้
อ่าอ่า
ส่วนส่วนใหญ่ลูกศิษย์ท่านอาจารย์จะจะได้
อืม อธิษฐานนั้น
ได้โชค
จะได้ได้
ได้โชค
คือเราเหมือนคล้ายๆจะอาจจะว่าท้าทายก็เชิงท้าทายว่า
ความมั่นใจ
เจ้า
มั่นใจเลยทีนี้มั่นใจเต็มที่เลย
ใส่สิงเอี๊ยะ
ครับ
อืม
อ่า
อาจารย์
อย่างเงี้ย
อ่าอ่าโอเค
แล้วก็ถูกมาตลอดแล้วนะ
เหรอ
สวดตลอดเลย
บูชา สวดตลอดมหาธนังเนี่ยมาบอกอาจารย์ค่ะหนูรูดบัตร
สวดทุกวันไหมมหาทนัง
มหาธนังนี่สวดสวดนั่นสวดไม่
สวดทุกวันนะ
ครั้งแรกสวดสามจบก่อนเจ็ดจบเป็นสองต่อนั้นปั๊บปั๊บทีเดียวรวด
อ่า เท่าไหร่
ยาวเลย
ยาวเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดจบ
ยี่สิบเจ็ดจบ
ตอนนั้นยังไม่รู้ละเอียดเท่าไหร่ก็ยี่สิบเจ็ดจบ
อ่า
ส่วนห้าสิบหกประการนี่ สามเจ็ดภายในวันสองวันปั๊บสามสิบเจ็ดจบเลยท่องได้
ท่องได้ เออ ตกลงนี่ท่องมาติดต่อกันทุกวันไม่มีวันหยุด
ช่วงนี้หยุดหน่อยครับเพราะว่าโอ้โหลุยงานไม่ได้บางทีก็
อาจจะจะจะโอเคก็ดีก็อยากจะบอกว่าเวลามียาครูเราต้องสวดมนต์
จ้าจ้าจ้า
ถึงจะเห็นผล
ใช่ใช่
ถ้าเอายาครูมาแล้วมาวางเฉยๆก็ไม่เกิดผลประโยชน์อ่า
ใช่ใช่สวด สวดแล้วต้องติดตัวด้วย
แล้วเราก็ไปเรียนมาต่อเนื่องจะมีความมั่นใจไปบ้านภูเขาประจำไปร่วมงานบุญต่างๆไปกิจกรรมต่างๆแล้วก็ได้ยินเรื่องของการทำแซกีด้วยเออ
ค่ะ ไม่เคยขาด ไม่เคยขาด สกีเริ่มเข้าใจ
เริ่มเข้าใจอ่ะเข้าใจว่ายังไงการทำแซกี
เข้าใจว่า เออในเมื่อถ้าเผื่อคิดว่าบ้านตัวเองนี่ผิดแน่นอน
ครับ
แต่ว่าถ้าอย่างไงก็ อาจารย์เคยบอกว่าแซกีเนี่ยเป็นพลังที่พลังรถที่ติดตัวตลอด
ครับ
ถ้าเราเข้มแข็งตรงนี้ดีกว่าเปลี่ยนบ้านเพราะก็เลยตัดสินใจเก็บเงินไว้ก้อนหนึ่งไว้แล้วว่าจะทำบ้านแก้ไขบ้าน
เก็บเก็บเงินจะทำบ้าน
สองล้าน
สองล้านบาท
สองล้านกว่าก็เลยตัดสินใจทำแซกีทีเดียวตุ๊บตุ๊บตุ๊บสามคนรวด
อ่า อ๋อคือใจอ่ะกับครอบครัวตั้งใจจะเอาเก็บเงินสอง่ล้านไว้ทำบ้านปรับให้มันดีตามที่เรียนมา
ใช ทำบ้าน อ่าอ่าที่เรียนมาตอนที่อาจารย์บอก
แต่พอไปทราบเรื่องแซกี
อ่า
ก็เปลี่ยนเข็มใหม่
ทันทีเลย
เปลี่ยนไปทำแซกีแทนอ่าแล้วแล้วที่ทำแซกีมีใครทำบ้างหรือทำคนเดียว
ไม่ไม่เลียกเลค่ะ คนแรกแมวทำท้องมังกรก่อนเพราะว่า
อืม
เราเราต้องมีตังค์ให้เยอะนิดเผื่อได้ได้หลายๆอะไรไอ้แซกีใช่ไหมฮะ
อ๋อ <laughs> เออ
อ๋อแล้ว <laughs> แล้วก็เลยได้แล้วแต่ก็ลูกชายคนโตอ่ะ
มีการวางแผน เออ เออ ลูกชายคนโต
แต่งงานแล้วอายุก็มากแล้วทั้งสองคนยังไม่มีลูกด้วย
อืม อืม
แล้วก็เป็นสองห้าถ้าทำแซกีอย่างที่อาจารย์ท่านพูดก็จะเป็นสองห้าแปด
อืม
อ๋อ
ก็เลยลงไปทำแล้วอธิษฐานสิ่งเด็ดที่เขาอธิษฐานในหลุมใช่ไหมอาจารย์ขา สิกก็อายุมากแล้วยังไม่มีหลานเลยเจ็ดสิบจะเจ็ดสิบอยู่แล้วลูกทั้งสองคนยังไม่มีหลานนะขอให้ได้หลานลูกสักหลานสักคนนึง
อืมแล้วเป็นยังไง
ยังแอบนึกในใจว่าขอเป็นผู้ชายนะอาจารย์
อ่ามีแอบนึก
อ่า
แล้ว
แล้ว
ด้วย
ก็ได้ฮะเพราะทำได้จริงๆอ่ะเอ่อทำแซกีวันที่สิบสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อ๋อได้จริง
แล้วนี่เพิ่งคลอดได้เดือนกว่า
ๆอืม
โอ้ ได้ลูกเลย
ยังยังวันนั้นคุยกับพี่รอนนะพี่รอนสงสัยไม่ได้แล้วพี่รอนยังบอกว่า
ได้ลูกได้หลานชาย
เอาแผนบ้านมาดูมาอย่าพี่รอนจะบอกให้ว่านอนตรงไหนนอนผิดนอนถูกอะไรยังไงไม่ก็ไปดีท้องซะก่อน
อืม อืมอืมอืม
อื
พี่รอนเคย
ก็อย่างนี้
ม
เคยปรึกษาพี่รอนเหมือนกันแหละ
ก็ทำไปสองแล้วอันที่สามล่ะ
อันที่สามก็เป็นโซนหินสุยแต่นี่ปรึกษาคุณ คุณโอ
อ่า
อืม
ว่าเนี่ยตอนนี้อย่างเงี้ยนะคนนี้ทำแล้วคนนี้ทำได้อย่างงี้อย่างงี้นะคุณโอบอกเอาคนนั้นสวยที่สุดนะก็เลยตัดสินใจทำ
อื
ครั้งที่สาม
ม
คุณพี่ทำท้องมังกร
ท้องมังกร
คนที่สองทำอะไร
เอ่อปีกจักรจันทร์น้องคนโต
ปีกจักรจันทร์
คนเล็กคนเล็กมันเป็นเจ็ดน่ะ
คนที่สาม
คนที่สามก็เลยทำหนึ่งสี่เจ็ด
อืมก็ไปทำ
หนึ่งสี่เจ็ดแล้วตัวเองก็ได้เป็นหนึ่งสี่ด้วย
อืม
แฟนก็เป็นหนึ่งสี่ด้วย
อืม
อืม นี่มีการวางแผนอย่างดี
อืม
โคตรดูคลิปอาจารย์ตลอดดูคลิปรายการของคุณตาโตด้วยอะไรด้วย
อืม
เมื่อ
แล้ว
ก็
สมัยก่อนมันไม่มีรายการนี้ให้เราดูอะ
อืม
มาต้องตาม
อืม
เออ
ไปถึงมาต้องไปเรื่อย
ต้องเข้าเข้าห้องเรียนใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ถ้าห้องเรียนบางทีห้องเรียนแม่ไปก็ไม่ทันอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีความเข้าใจใหม่ๆเนี่ย
ก็
ไม่ได้ทันได้ดูแรกๆ
อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นความปรารถนาดีเหมือนกับท่านอาจารย์อย่างรู้นะ บอกว่าอ้าว ทีมงานไปทำออนไลน์ซะ
อืม
<laughs> ให้ความรู้แบบสั้นๆง่ายๆทำความเข้าใจ
อ๋อ
แล้วก็เผยแพร่ออกไป
หลังจากทำแซกีแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ทำ
เออ
เปลี่ยนแปลงยังไงมั่งนอกจากได้หลานแล้ว
อะไรขึ้น คือสมปรารถนาได้หลานแล้วเงินไม่ขาดมือ
อืม
เงินไม่ขาด
เงินไม่ขาดมือ
ไม่เคยขาดมือเลย
พูด <laughs> พูด
นี่แต่ ใช้เงินเก่งแม่แม่
มันมาจากไหนล่ะ
เดี๋ยวก่อนนี้
แม่เป็นคนใช้เงินเก่ง
ที่ว่าเงินไม่ขาดมือนี่พูดดังหรือเบาเกินไปหรือเปล่า
เดี๋ยวแฟนลุก
ทำไมต้องเออเป็นอย่างนี้แม่บ้านทุกคนเลยนะ
เพราะว่า เพราะว่าไอ้เขามีรายได้จากสวนยางค่อนข้างเยอะแล้วเราไม่ต้อง
แอบมีคลังทรัพย์
support แล้วช่วงนี้เราต้อง
เออ
อ๋อ
support เมื่อก่อนนี้ต้อง support เมื่อก่อนนี้แม่ต้อง support นะสร้างสวนยางก็งบของเราทั้งนั้นเลยเพราะเงินเดือน
<laughs> อ่า
ทำสวนยาง
ข้าราชการสองคน
อ่า
เอองั้นแสดงว่าตอนนี้ก็
สวนยางเยอะมาก
นอกจากทำแซกีสร้างบ้านต่อไปก็ต้องสร้างห้องเก็บเงินแล้วนะ
อ่าแน่จะขอทำแซกีสักสองหลุม
<laughs>
อืม
อยากได้สักสองหลุม
เออโอเคงั้น
ผลผลิตสวนยางแสดงว่ามันดีมากใช่
เพราะว่า ผมเนี่ยสวน
ให้ผลดี
ไหมคะ
ผมเมื่อก่อนตอนโลละร้อยกว่าร้อยกว่าดีมาก
อืม
แมวสร้างสวนขยายขยายขยายไปเรื่อยๆอืม
เอาเพิ่มเติมนิดหนึ่งที่คุณตาโตถามนอกจากว่าการเงินดี
อืม อืม
นะฮะแล้วก็ได้หลานแล้วมีอะไรที่ให้เห็นผลชัดเจนว่าเอ้ยเราทำแซกีปุ๊บเนี่ยส่งผลยังไงเรื่องสุขภาพหรืออะไรเป็นยังไง
สุขภาพดีอันดับแรกเลยเพราะเจ็ดสิบกว่ายังไม่กินยาเลยกับใครก็ทุกสิ่ง
อืม อืมแล้วพี่ผู้ชายก็
พี่ผู้ชายน่ะ
แข็งแรง
ไม่แข็งแรงห้าโรค
<laughs>
ห้าโรคหกโรคแต่ก็ถอยลงนะแต่ก็ถอยละถอยแล้วก็เลิกเหล้าเลิกอะไร
อ๋อเลิกเหล้าเลิกเหล้าสูบบุหรี่ไหม
เลิกเหล้าเลิกอะไรเริ่มบุหรี่เนี่ยก็เริ่มน้อยลงแต่แต่ว่ายังไม่เลิก
อ่าก็ดีก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเออ
อ่าอ่า
แล้วพอดีเอออันนี้ที่ที่ประทับใจมากที่สุดคือตอนที่ว่า ตั้งใจอยากจะทำตะกี้ให้ลูกแต่ว่าบ้านมันแหว่งก็เลยคิดเงี้ยเออนั่นเราต้องทำบ้านก่อนเพื่อให้ลูกเพราะลูกสองคนที่อยู่อเมริกาหมดแล้วนะคะแม่อยู่กันสองคนตายายบ้านหลังเนี้ย
อ้าว
อยู่กันสองคนตายายลูกไป
อ่า
อืม
อยู่อเมริกาตั้งแต่จบม จากที่ชุมพรไปก็ไปสองคนเลย
อืม
เราก็อยู่กันสองคนตายายนะก็อยากตอนนี้กลับมาแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ อ๋อ
กลับมาก่อนโควิดนิดหน่อย
ค่ะ
อืม
แล้วลูกชายก็ยังพูดเลยแม่
อืม
ทำไมผมในชีวิตผมถึงได้เหนื่อยมากก็บอกบอกก็เหนื่อยมากก็เธอเป็นงูสองนี่ลูกก็เลยอธิบายเขาฟังแล้วก็ทำแซกีเขาก็มันก็เขาก็เบาขึ้นสบาย
อ่ะแล้วเป็นยังไง อ่ะแล้วเขาเป็นยังไงแล้วตัวเขาตอนนี้เป็นไงหลังจากทำไซกีไปแล้ว
ดีดีดีขึ้นกัน
ตัวเขาเองรู้สึก
ยืน
นะ
ได้ไหม
แอบแอบมองอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
แต่ แม่ผม
ไม่ตัวเขาเองรู้สึกได้ไหม
เขารู้สึกได้เหมือนกัน
รู้สึกได้เหมือนกันเหรออ๋อ
แต่ดีเขาไม่ขาดที่นี่ลูกลูกเข้าใจเข้าใจเพราะว่าแมวจะเที่ยวทุกอาทิตย์
เที่ยว
ไป บ้านภูเขาไปทุกอาทิตย์
เอากูฟังก็ตกใจอ๋อคือไปบ้านภูเขา
เที่ยวบ้านภูเขาไม่เคยเที่ยวที่ไหนฮะตั้งแต่รู้จักอาจารย์มาใครถามว่าไปไหนไปเที่ยวเที่ยวที่ไหนมวกเหล็กมวกเหล็กอีกแล้ว
เออ โอเค เออ เออ
บ้านหลังข้างนี่เป็นเป็นหัวหน้าพยาบาลที่เคยทำงานร่วมกัน
อ่าอ่า
ฮะ
เอาไปด้วย
แล้วท่านก็หนูก็พยายามบอกว่าเพราะเหตุอะไรทำไมถึงไปอย่างนี้นะแกก็สนใจนะบอกสนใจบอกเดี๋ยววันที่เจ็ดนี่ท่านอาจารย์จะมาตรวจบ้านหนูนะพี่ แกก็ช่วยเคลียร์ต้นไม้ที่มันมาให้
อ๋อ
บอก เขาก็ดีเนาะก็ดีเขารู้ แม่ก็พยายามส่งคลิปไปให้แกฟังแกก็ฟังรับแต่ว่าแฟนก็ไม่รับ
อ๋อ
วันวันนี้ที่เรามีโอกาสมานั่งคุยกับ
อืม
พี่แมวก็เพราะว่าวันนี้
ค่ะ
ได้เชิญท่านอาจารย์มา
ดีใจมาก หนูดีใจแล้ว
ตรวจบ้าน
สิ่งที่รอคอยมานาน
ดูตื่นเต้นมากอ่ะ
<laughs> น้ำตาตื่นเต้นอ่ะ
เนาะ
ดีใจน้ำตาจะไหล
วันนี้ท่านอาจารย์มาถิ่นเราแล้ว
อ่ามีอะไรก็ถามถาม
ค่ะ
เออ
ให้ทุกอย่างที่เราอยากถามนะเออ
อ่า
นี่จำได้ป้าแมวไปฝึกวิชาครั้งแรกที่บ้านภูเขาฮะป๋า
อืม
ที่เป่ายา
รักคุณตาโตไม่ลืม
เล่าให้ฟังดิตอนนั้นมันเป็นยังไง
เออ
ย้อนตก
คือ
ไปดูดิ
ไม่ค่ะไม่ตอนแรกว่าจะอธิษฐาน
นี่แหละ บุคคลในบุคคลในตำนาน
ใช่
จริง
ทำยาหาย
คนเดียว
ทำยาหายมันหายไปจากมือ
สามคนนะสามคนนะ
งงไหมตอนนั้นเป็นยังไง ฝึกเล่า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 
คือตอนแรกน้องก็บอกว่าพี่หยิบยาออกมาเลยพี่แม่เอามาใส่ในมือแล้วเป่าตอนแรก
อ๋อ
อ๋อ
เราก็เราก็จะเป่าแต่ในถุงอ่ะสวนแล้วเป่าในถุงเขาบอกปั๊บ
เออ อ่า
แต่แล้วใครมาไอ้หมูแนะนำให้เอาใส่มือ
หลุดหล่นหาย
รุด
เป่าแรงไปไง
หาไม่เจอ
เป่าแรงพูดลงตรงนี้แต่มือก็จิ้มนะแต่หาไม่เจอ
อ่าอ่าอ่า
หาไม่เจอมือจิ้มแล้วตกตรงนี้นะ
อ่ะแล้วทำยังไงอดกินยา
ไหนอาจารย์ก็ก็เมตตาโยนมาให้ใหม่
เอาของป๋าเลย
จริง
<laughs> เสียสละ
กำลังไลฟ์อยู่
โอ้น้ำตาไหลอ่ะร้องเลยร้อง
อ๋อ
ร้องไห้เลย
เลยว่าตั้งใจอ่ะ
ก็ได้กินอยู่ดี
เสียดายอ่าเพราะนั้นก็เป็น สิ่งเตือนใจว่าทุกท่านมาจะทานยาคุณไม่เป็นต้อง <laughs> มาแล้วมาเป่าแบบ
ไม่ โอ้
พี่แมว
อืม
แม่เป็นคนที่
เออ
active อ่ะจริงจังทำอะไรต้องเอาเต็มที่
เออ
เออนะต้องต้องเป่าไปก่อนแล้วจะแล้วค่อยแกะมาตอนจะทานก็แล้วกัน
อืม
อ่า
ยาจะได้ไม่หล่นหาย
อ่า
อ่า
ฝากถึงอาจารย์นะ
อ่ะ
อาจารย์คะ ศิษย์มีวาสนาที่ได้อาจารย์ได้มาเยี่ยมวันนี้
ที่ กิจกรรมเยอะ ไปไป
ขออาจารย์เมตตาศิษย์
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ไปกิจกรรมไอ้วันปีใหม่หรือสักวันไม่รู้ ต้องไปเข้าโรงพยาบาลด่วน
โอ้เข้าโรงพยาบาลค่ะปวดท้องบอกทุกครั้งที่แม่ไปบ้านภูเขาก็แม่รู้ว่าเราอาจจะมีเวรมีกรรมเยอะ
อ้าวเป็นไร เอ
อืม
เราก็ชดใช้ไปเสีย
อใช่ใช่
อืม
ชดใช้ไปเสีย
ใช่เออเออ
แม่ไปบ้านภูเขาก็ตกบันไดที่บ้านภูเขาที่บ้านเนี่ย
บ้านบ้าน
เออรู้สึกแบบ
ตกบันได
บ้านลมโชยบ้านลมโชย
เขาเรียกว่า มีมีเรื่องบันทึก
แล้วก็บ้านลมโชยวีรกรรมเยอะวีรกรรมเยอะทุกคนแล้ว
เออเรียกว่ามีเรื่องบันทึกทุกทุกครั้ง
คือ คือทุกหลังที่มีบันไดแมวตก
ตกหมดใช่แล้วไม่มันบ้านไม่มีบันไดแต่ไปตกร่องน้ำก็โดน
<laughs> เอ
โอ
เออ
แล้วก็
อ
้
อ่าไอ้เจ้า ดำปีอ่ะ เอากล้วยไปให้เขาพี่ปี
ปิ๊ดปี เออ
พี่ปีก็กัดนิ้วอีกอ่ะ โอ้โหมีแต่กระแมวเยอะ
ก็เรียกก็เรียกว่าอะไรนะมีเหตุการณ์ให้บันทึกทุกครั้ง
แล้วก็ ขุนเมืองท่านขุนกับไอ้กาลเกตอ่ะ
ตำนาน ท่านขุน อ่าอ่าพี่
อ่า
เขากำลังวีนกันอยู่กับน้องกัน
ขุน
อ่า
นะปั๊บหันมาเห็นแมวไปคุยกับน้องกาลเกตมาวีนใส่แมวโป้งตรงนี้นะนั่น
แล้ว
เอาหัวฟาด
ใช่เอาเขากวาดปั้ง
แล้วรู้สึกยังไงรู้สึกไง
เออ
เขียวก็ภูมิใจคงจะหมดเวรละ
เอ
เขาเขาเข้ามาเขามาตัดตัดตัดขั้นตอนให้เราว่าเออแค่นี้
๊ อ่าอ่า
อ่า
นะ
อ่
เอ
เราไม่มีอะไร
า
อไปโดนที่
อ่
อีกแล้วอ่า
นั่นแหละอย่าไปโดนที่
า
อ่า
อื่น
หลายอย่างนะแม่โดนมาละ
ดีดีนะไม่เอาน้ำลายใส่ด้วย
นกนกอีก
นกนก
นกอีกเอาอาหารให้มันมันจิกชุบทีเดียวเลือดก็ อันนั้นหนักกับเพื่อน
เออ
นี่เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดี
อ๋อ อ้า
ต่อเวรกรรม
โอ้
เป็นเป็นคนมองโลกในแง่บวก
เออ
แล้ว
จริงจริงจริง
ตอน ตอนที่โควิดเนี่ยหน้าผากยังเป็นรอยอยู่เลย
เอาเหรอ
เดินไปหลังบ้านปั๊บ ไม่รู้ใครมาเตะขาเรารู้ว่าเราเป็นเกณฑ์หนึ่งกับว่า มุมนี้พอดีนะหน้าผากปุ้ง
ไม่สุ เออ
อ่ะไปให้สุดอ่ะนะ
อ่า
ว่า
อ่ะ
ไปให้สุด
ไม่กลัวแล้วไม่มีอะไรแล้วนะ
อ่ะมีอะไรก็ฝากทางแก้อาจารย์
งามเลย
เออตัวตึงค่ะ
อ่ะ
อาจารย์คะ ศิษย์เป็นศิษย์ของท่านอาจารย์มีความเชื่อมั่นในท่านอาจารย์เกินล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะวันนี้ อาจารย์เมตตา ศิษย์ตื้นตันใจมาก ไม่มีอะไรพูดนอกจากว่า ท่านอาจารย์ลำบากกว่าพวกเราอีก ไม่ลืม พวกเรายังไม่ถึงขนาดลำบากจะต้องกินข้าวกับน้ำปลา ที่มีวันนี้ก็เพราะคำพูดของท่านอาจารย์ที่หวังให้ทุกคนให้ศิษย์ได้ดีศิษย์ขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะพี่นัท
ครับ
ขอบคุณคุณตาโต
ค่ะ